กินอะไรกันเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาให้เลยเนี่ยวันนี้ ไม่ได้อะไรมาฝากเลย ที่นี่คือ บริเวณ ที่พักสัตว์วัดป่าหลวงตามหาบัว กาญจนบุรีนะครับ ท่านใดมีจิต เป็นกุศลก็นำผักนำผลไม้กล้วยต้นกล้วยเอามาเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ไม่มีอะไรให้เลย ไม่มีอะไรให้เลย เดี๋ยววันหน้ามาให้ นะครับ เดี๋ยววันหน้าแวะมาใหม่นะครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาให้เลยนะครับ นี่ครับเขาคิดว่าเรามีอะไรมาให้เขากิน เห็นรถเข้ามาก็วิ่งมาเลย ขับรถเข้ามาได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเวลาเขาเห็นรถเขาจะรู้เลยว่าเขาจะมีอะไรกินเขาก็จะวิ่งกันเข้ามา ที่นี่เคยเฟื่องฟูเมื่อครั้งที่หลวงตาบัวยังมีชีวิตอยู่ นะครับ เขาเห็นรถเขาจะรีบวิ่งเข้ามาเลยเพราะเขาคิดว่าจะมีของกินนะครับ เพื่อนๆท่านใดจะนำผักผลไม้ หรือต้นกล้วยก็ได้นะครับต้นกล้วยก็มาเป็นต้นๆเลยได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าเอามาเป็นต้นเลยครับ ไม่ต้องหั่นไม่ต้องทอนเลยครับ ตัวใหญ่มากครับไม่กล้าเปิดกระจกเดี๋ยว เขาพุ่งหน้าเขามา กลัว นี่ครับกวางก็มีนะครับ เสือไม่มีแล้วนะครับเสือเขาย้ายออกไปหมดแล้ว นี่ครับพอจอดรถเขาก็จะเดินเข้ามากันเลย นะครับ ไม่มีอะไรมาให้เลยครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาแล้วเอามาฝากนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาฝากนะครับ